สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันเย็นนี้ครูคำพันธุ์จะทำหมูสามชั้นหมูกรอบหมูกรอบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หมูกรอบ ชุบแป้งทอดนะคะนี่ค่ะ หมูกรอบ อันนี้ครูคำพันธุ์ทอดเสร็จหนึ่งกระทะแล้วนี่ค่ะที่ยังไม่ได้ทำ อีก เดี๋ยวก็จะคลุกแป้งให้กับ ผู้ชมได้ดูนะคะแต่นี่ครูคำพันธุ์ทำเสร็จอย่างนึงอันกระทะหนึ่งละ ใกล้จะได้เอาออกแล้วค่ะ ไอ้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพันตักออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณพันเอาพี่ฟิลิปวานหยิบแป้งมาด้วย แป้งกรอบ ไม่ใช่แป้งกรอบนะน่าจะอยู่ในตู้ เปิดเลยค่ะ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งกระทะ โอเคค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ นี่ก็ ที่เทใส่ไปไหนเลย แล้วก็เอา แป้งเทใส่ก่อน เพราะว่าครูพันต้องคลุกแป้งทอด คลุกแป้งทอดกรอบด้วยค่ะพี่น้อง ปั๊บ คลุกแป้ง ทอดกรอบ ตรงนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้ครูพันจะ ผสมคลุกเคล้ากับ น้ำมันค่ะพี่น้องเอาน้ำมันพืชใส่น้ำ เพื่อความอ่อนนุ่ม เราต้องใส่เวลาหมักเราใส่น้ำมันด้วย นี่ค่ะ ครูพันก็จะหมักน้ำมันด้วยนี่ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วค่ะเพื่อความคล่องตัว สะดวก นี่ค่ะ คลุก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  ทอดธรรมดานี่แหละค่ะ คุณสมบัติของเขาก็คือ ถ้าเราทอดชุบแป้งอย่างเงี้ยก็น้ำไม่เหม็นน้ำมัน ไม่เหม็นน้ำมันแล้วก็กรอบ ความกรอบนี้ได้เลยเลยค่ะเนี่ยกรอบนี้ได้เลย แล้วก็น้ำมันไม่แตก ถ้าเราบ่คลุกอันนี้นะ มันก็จะแตกโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะ อันนี้จะเป็นลักษณะกรอบนอกนุ่มในค่ะพี่น้อง คุณพันใส่หมดเลยค่ะ คุณพันก็จะทอดหมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ คลุกแป้งทอดกรอบไปเลย อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บเลยเนี่ย เคยเฮ็ดกินหลายรอบแล้วก็ ติดใจค่ะแบบว่า กรอบ กรอบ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  นี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย นี่ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ทำหนามากมายอะไรหรอก ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หมดกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาแป้งใส่ลงไปด้วย เพราะว่า มันจะได้ไม่เหม็นน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายแป้ง เวลาเราทอดเสร็จนะ เราก็เอาตะแกรง กรองน้ำมันออก ไปกรองแป้งออก นี่ค่ะ เรียบร้อย ปั๊บ เต็มกระทะพอดีค่ะ นี่ค่ะ เราก็ไม่ต้องคนอะไรมาก เดี๋ยวเขาให้เขาเซตตัวอยู่นี่แหละ โอเคนี่ค่ะ โอเคค่ะ ผมพันล้างมือก่อน ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม เหลืองแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นการทอดกระทะที่2โคมพันแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว ตอนนี้หนังหมูเขากำลังแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่เนี่ย โอ้ น่าย่านค่ะ แต่ว่า คือแตก ไม่เยอะหรอก แตกช่วงที่เขากรอบนี่แหละ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นการทำ หมูกรอบ หมูทอดกรอบ สามชั้นทอดกรอบค่ะ สามชั้นทอดกรอบ ใกล้จะได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่ อยู่ในกระทะครูพันธุ์ก็ตักออกไว้ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว อีกสักนิดนึง ให้กรอบๆสักหน่อย ก็จะเป็นลักษณะกรอบนอกนุ่มในค่ะพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในอร่อยอร่อย ฝีมือครูพันธุ์ตุลากัน กับครูสำริดตุลากันค่ะ นี่ค่ะเอาให้กรอบสักหน่อย กรอบนอกนุ่มในก็จะรสแซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ เราจะต้องคนด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะสุกไม่เสมอกัน เราจะต้องคน คนให้สุกเสมอกัน นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มนิ่ง น้ำมันเริ่มนิ่ง แสดงให้เห็นว่าใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นของครูพันธุ์ วันนี้ทอดทั้งหมด2 กิโลนะคะ ทอดทั้งหมด2 กิโล วันนี้จะเอาไปให้ ครูในแฟลตกินด้วย แบ่งไปให้ครูในแฟลตกินด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ครูลิคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรายกถาด ถาดหมูมาเลยค่ะ เดี๋ยวภูมิพันธ์จะนำหมูใส่ถาด แล้วก็ถ่ายให้กับ FC ดูนะคะ แล้วก็จะช่วงทำไอ้นั่นอีกทีนึง ทำไอ้ น้ำจิ้ม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ปั๊บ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 นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวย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  สวยงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูคำพันธ์ทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวโรยผักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะทำน้ำจิ้มให้ดูนะคะ จะทำน้ำจิ้มให้ดู โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ ทอดหมู คุณครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปครูพันธุ์จะทำน้ำจิ้มนะคะ มาเบิ้งนะคะเด้อพี่น้อง อันนี้ครูพันธุ์ใส่น้ำปลา2 ทัพพี 2 ทัพพี แล้วก็น้ำเชื่อม3 ทัพพีค่ะ น้ำเชื่อมน้ำตาลนะคะพี่น้อง เอาใส่อันนี้ไปเลยค่ะ ไอ้ พริก ใส่น้ำพริกลงไปค่ะ พริกสดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มะนาว ตัวสำคัญเลยคือมะนาวต้องเปรี้ยว นี่ค่ะ ปั๊บ เดี๋ยว ใส่มะนาวลงไป ถ้าใส่มะกรูดนะ มันเป็นแบบว่า เหมือนกับว่า ไม่ค่อยหอม หอมคนละอย่างเนาะ หอมคนละอย่าง มะกรูดเราจะต้องเอาไปทำอะไรนะพี่ฤทธิ์ เอาไปทำ น้ำยาซักผ้าเนาะ เอ้ย โทษทีค่ะ น้ำยาซักผ้าแล้วก็อะไรอีก ผงซักผ้า ประมาณนี้ค่ะ จะใส่กับเขานี่รสมันที่บ่คือบักหนาวเด้ค่ะพี่น้อง คุณพันก็เลยวันเนี้ย ไปหามะนาวมาใส่ เพราะมะนาวมันก็จะหอมต่างกัน อันนี้ก็ได้มะนาวเล็กมา ซื้อมาจากร้านค้านะคะ เป็นมะนาวเล็กด้วยค่ะนี่พี่น้อง มะนาวเล็ก เราไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวไหม ลองใส่ดูก่อนค่ะ ทั้งหมดกี่ลูกพี่ฤทธิ์
หก
6 ลูก
ลูกเล็ก
ลองเบิ้งด้วยค่ะ ก็มีมะม่วงอยู่เนาะ เราเอามะม่วงใส่ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองชิมดูก่อน ครับ นี่ก็จะเป็น น้ำตาล น้ำเชื่อมมันยัง ไม่ละลายเท่าไหร่ เอามะม่วงใส่ มะม่วงใส่ให้เปรี้ยวๆสักหน่อย แล้วก็ น้ำเชื่อมโคมพัน ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหวานหน่อยนึง นี่ค่ะ คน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  คนให้เข้ากันใส่น้ำจิ้ม มะม่วงอีกด้วยค่ะมะม่วงใส่อีก กุมพันย่านมันผสมเพราะว่าบักหนาวกุมพันหน่อยมือนะ ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ใส่หอมเจียวลงไป แต่ว่าไม่ใส่หมดหรอกเอาไว้กินกับอีก นี่ค่ะ ใส่หอมเจียวลงไป หน้าตาน่ากินแล้วนะ กระเทียมเจียวนิดนึงค่ะ กระเทียมเจียวนิดนึง เอาไว้โรยเนาะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน เพราะว่าวันนี้ น้ำเชื่อมโคมพันอ่ะหมด มันก็เลยใช้น้ำตาล อ่ะเดี๋ยวชิม ช้อนมาชิมก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณพันชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสเป็นไงบ้าง คุณพัน ขอบอกเลยค่ะว่าอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมลงไป ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มมันนี้ลงไปอีก นี่ค่ะ พริกแห้งลงไปอีก เสร็จแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวเอา จิ้มใส่ไหนดีนะ อันนี้ใส่ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวครูคำพันธุ์จะตักน้ำจิ้มแล้วค่ะ โอ้ยน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะพี่น้องมื้อนี่ แซ่บแซ่บกับหมู กินกับหมูหวาน นี่ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนี่ค่ะ อันนี้เราก็กินเป็นผักเครื่องเคียงเนาะ อีกอันหนึ่ง ปั๊บปั๊บ แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อเนี่ย คุณพันขอบอกเลยว่าแซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำตาลแต่ก็คนจน ละเอียดนี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ จะโรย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  โรยด้วย โรยด้วยโรยด้วย นะคะโรยอร่อยอร่อยนะคะ รสกลมกล่อมรสแซ่บ ใส่หมดเลยค่ะ อ่ะ ชอบใส่หมดเลยอ่ะ ใส่หมดเลยค่ะอันนี้เราก็จะใส่ข้างๆ ใส่กินกับ นี่ค่ะ รส เลิศรสเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม2ถ้วยอันนี้ก็จะเป็นไอ้กระเทียมเจียว นี่ค่ะ กระเทียมเจียวเดี๋ยว เอาพริกลงอีกดีกว่า เอาพริกลงดีกว่า ค่อยหน้าตาดีนะถ้ามีพริกหน้าตาก็จะสวย เพราะว่าอาหารนี่ก็มีขึ้นอยู่กับหน้าตาด้วยอ่ะโอเค ใส่ไปเลยหมดไปเลยนี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะสวย อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียว ใส่อีกค่ะนี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวหอมเจียวลงไป แล้วก็ใส่นี่ ใส่โรยหน้าน้ำจิ้มเรา นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ป๊าบพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้บ่เนี่ย สุดยอดเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูนำเสนอค่ะนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ หมูกรอบน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดค่ะ ของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราไปรับประทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ